พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้ วันนี้เวลา 12:57 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรและหม่อมหลวงสราลีกิติยากรไปยังวิหารลายคำวัดศรีดอนชัยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำวิหารพร้อมทั้งถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ วัดศรีดอนชัยหรือวัดหลวงสรีบัวบานเป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดแห่งแรกของอำเภอปายสร้างขึ้นในปี 1855 เดิมชื่อวัดดอนจองใหม่หรือวัดใหญ่ อีกทั้งที่ตั้งของวัดและพื้นที่ใกล้เคียงเคยเป็นตัวอำเภอปายมาก่อนปัจจุบันมีพระครูอนุสารปัญญากรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา6 รูป โอกาสนี้ทอดพระเนตรภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติและประวัติเมืองปายภายในวิหารลายคำและพระเจ้าองค์หลวงพระประธานประจำวิหารรวมทั้งพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์ปายพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่งหล่อด้วยทองสำริดมีอายุประมาณ700 ปีเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองประจำอำเภอปายรวมทั้งทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมล้านนาภายในบริเวณวัดด้วย ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลปายที่ไปให้บริการตรวจรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยพร้อมประทานเครื่องกันหนาวและยาตำราหลวงแก่ราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังวัดน้ำฮูตำบลเวียงใต้ซึ่งเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของอำเภอปายเชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาและเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่ออุ่นเมืองพระพุทธรูปสิงห์สามเป็นพระประธานประจำวิหารศิลปะเชียงแสนล้านนาอายุกว่า500 ปีที่พระเศียรจะกลวงและมีน้ำขังอยู่โดยน้ำจะซึมออกมาตลอดเวลาชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จึงนำไปสักการะบูชา ด้านหลังวิหารมีพระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิและพระเกศาของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา จากนั้นเสด็จไปยังศาลากลางน้ำทรงถวายบายศรีสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคทรัพย์สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสามพระองค์ที่ทรงกอบกู้เอกราชทรงเสียสละเพื่อประชาชนและประเทศชาติ ต่อมาเสด็จไปยังจุดชมวิวดอยกิ่วลมอำเภอปางมะผ้าทอดพระเนตรทัศนียภาพดอยกิ่วลมซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังมีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่แตงอำเภอเชียงดาวและอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและต้นไม้สูงใหญ่ ในช่วงฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวจัดซึ่งจะเกิดทะเลหมอกที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีสินค้าหัตถกรรมของชาวไทยภูเขามาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวเพื่อเป็นที่ระลึก โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและผู้ป่วยโรคจอประสาทเสียซึ่งทรงรับเป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพร้อมกับประทานเครื่องนุ่งห่มกันหนาวแก่ราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จตลอดจนทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนในชุดชนเผ่าต่างๆอาทิเผ่าลีซอ ลัวะ มูเซอแดง มูเซอดำ ม้ง และกะเหรี่ยงซึ่งสื่อให้เห็นถึงประเพณีและวัฒนธรรมแต่ละชนเผ่า ในการเสด็จครั้งนี้เป็นการบันทึกแถบวิดีทัศน์รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ตอนสัมผัสความสุขที่เมืองปายและตลอนเที่ยวเชียงใหม่ในเส้นทางธรรมชาติซึ่งจะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ในวันอาทิตย์ที่ 20 และ 27 มกราคม 2556